มันบ่ได้ใส่แต่ที่แรกเนาะ เดี๋ยวมันแตกก่อนยังเอาใส่ ครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับรดน้ำเรียบร้อย ผ่านไปหนึ่งต้น เหลือไทรมาดันใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับผุดขึ้นเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ปลูกเลย ใหญ่มากครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอฝากขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกบอนไซทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ขอฝากช่องด้วยครับบอนไซอีสานนะครับ สำหรับ ต้นนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับ